ทริปนี้เราจะเดินทางไปชมดอกชมพูพันทิพย์นะครับ <laughs> โอ้มืดโอ้ยหนาวไม่เอาเสื้อหนาวมา
ดอกร่วงหมดแล้ว เอาจริงๆเหลือแค่ไม่กี่ต้นที่แบบมันเต็มต้นนะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับช่องถูไถ ไบเกอร์นะครับทริปนี้เราจะเดินทางไปชมดอกชมพูพันทิพย์นะครับที่เกษตรกำแพงแสนนะครับซึ่งเราจะใช้ค่าใช้จ่ายให้น้อยที่สุดนะครับเพื่อเป็นแนวทางสำหรับคนที่แบบอยากท่องเที่ยวแบบใกล้ๆอะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าวันนี้รอบนี้เราจะเติมน้ำมันเท่าไหร่นะครับ วันนี้เป็นวันเด็กที่ 11 พอดีเดี๋ยวเราเดินทางกันครับ ตอนนี้เวลาประมาณ <laughs> มันสั่นมากครับท่านผู้ชม ตี 5:13 นาทีนะครับเราเดินทางออกจากบ้านนะตี 5:10 นาทีแล้วกัน เดินทางจากบ้านนะครับเดินทางไปสู่เกษตรกำแพงแสนนะครับใช้เวลาเท่าไหร่เขาบอกว่าชมพูพันทิพย์เนี่ยมันจะออกช่วงนี้ใช่ปะอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเห็นคนเริ่มลงรูปกันอย่างนี้ก็เลยอยากไปดูด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็ช่วงเวลาที่หลายๆคนแนะนำก็เป็นช่วงเช้านะครับมันจะสวยแล้วก็คนยังไม่เยอะเอาง่ายๆถ้าหลังประมาณ8 โมง 9 โมงเงี้ยแสงมันจะแรงมันจะแข็งมันจะทำให้ถ่ายรูปมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ โอเคเดี๋ยวเติมถังแรกไว้ก่อนนะ70 บาทก็คือเติมไว้แล้วก็เดี๋ยวขากลับมาดูว่าเติมเท่าไหร่ ในเมื่อน้ำมันพร้อมนะครับ เราก็จะเดินทางกันไป ระยะทาง89 กิโลลุยไปลุยไป ก็คือเส้นทางก็คือเราจะใช้เส้นรามอินทรานะครับตรงออกไปยันแจ้งวัฒนาแล้วก็ตรงออกไปจนถึงบางเลนนู่นเลยครับแล้วก็ตรงไปอีกนิดนึงก็ถึงกำแพงแสน ตอนนี้เราก็ หลุดแจ้งวัฒนะออกมาแล้วครับใช้เวลา25 นาทีนะจากบ้านนะครับ แป๊บเดียวตอนนี้ระยะทางเหลือแค่70 โลเท่านั้นเองที่จริงมันไม่ไกลนะมันใกล้ด้วย100 โลเองขับแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว อากาศตอนนี้ก็ไม่ร้อนไม่เย็นอ่ะมันอ้าวๆนิดหนึ่งอ่ะ โอ้ เราเจอหมอกครับท่านผู้ชมดูดิหมอกหนามาก อันนี้ไม่ใช่ฝุ่นนะอันนี้หมอกแล้ว ดูดิ มีหมอกแล้วก็พระจันทร์เต็มดวงนะครับ ท่านผู้ชมดูนะครับถ้าเราปิดสปอตไลท์นะฮะ เป็นไงวะ <laughs> โอ้มืด นี่ช่วยได้เยอะครับตัวนี้20 วัตต์นะครับ เป็นแบบเป็นเลนนะมันจะมีเส้นขอบดูดีๆมันจะไม่ฟุ้งเข้าตา คือชอบมากตัวนี้มันเคลียร์ทางได้ดีมากเลยครับอ่ะปิดให้ดูไหม <laughs> โอ้โหนี่เปิดไฟสูงอะเนี่ย เปิดดีกว่ามองไม่เห็นทาง <laughs> ถือว่ามีประโยชน์นะครับ แต่ว่ามันก็เคลียร์ทางได้ในระยะที่แบบขับด้วยความเร็ว ไม่เกิน 80-90 เท่านั้นแหละขับเร็วกว่านั้นไม่ได้ละไม่พอ เดี๋ยวเราจะออกถนนใหญ่ข้างหน้าแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ลัดมาได้เยอะครับแต่ทางมืดไปหน่อยแต่ไม่กลัวเพราะว่ามีไฟช่วย มองเห็นทางได้ดีขึ้นเยอะเลยครับ เดี๋ยวเรากะไปถึงที่เกษตรกำแพงแสนก็ ฟ้าสว่างพอดีนะครับก็ได้ถ่ายรูปพอดีเลย ถึงแล้วนครปฐมนะครับท่านผู้ชมแป๊บเดียวเอง ใช้เวลา1 ชั่วโมงพอดีเป๊ะเลยถึงนครปฐมแล้ว ที่เราไม่ได้เอา Forza ออกมานะครับในวันนี้เพราะว่า รถเราเอาไปซ่อมอยู่นะครับเช็ค 40,000 โล ยังไม่เสร็จ <laughs> ช่วงนี้ก็อาจจะเป็นทริปเวฟไปก่อนนะฮะ รวมถึงทริปหน้าด้วย เราจะเอาเวฟขึ้นเชียงใหม่ ครั้งแรกนะเนี่ยเอารถแม่บ้านขึ้นเหนือ อยากรู้เหมือนกันเป็นยังไง <laughs> ตอนนี้ใช้น้ำมันเครื่องเป็นสั่งคอร้อยละ เพราะว่ามันจะได้เหนียวๆหน่อยวันนี้ก็ลองลากดูก็ยังไม่มีปัญหาครับลื่นเลยไหลลื่นมากเครื่องเงียบนิ่ง ใช่บางเลนละ ไวมาก อื้อหือหมอก หมอกหมอกโอ้ยเย็นเย็น เย็น <laughs> โอ้ยหนาวไม่เอาเสื้อหนาวมา เย็นมากครับเย็นมาก นี่ทุ่งทานตะวัน KFC เห็นยัง เดี๋ยวเราเสร็จจากชมพูพันทิพย์ใช่ไหมเราก็จะมาต่อตรงนี้แหละ แล้วเราก็เข้ากรุงเทพเหลืออีก 17 กิโล 18 นาที แต่เดี๋ยวเราแวะปั๊มแป๊บนึง เพราะว่าแมลงตายเต็มหน้ากระจกหมวกเลยมองไม่เห็นทางแล้วตอนนี้ โอ้หนาวหนาวหนาว หมอกเยอะมากวันนี้ อันนี้คือหมอกนะไม่ใช่ฝุ่นนะบอกไว้ก่อนเลย <laughs> หมอกจริงๆนะหมอกจริงๆดู ถ้ามาถึงนี้เราให้มาทาง 346 ต่อไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เจอเซเว่นละ เดี๋ยวหาอะไรกินก่อนละกัน คือเรามาถึงเร็วไปอะพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลย <laughs> ก็ใช้เวลาเดินทางทั้งหมด ชั่วโมงครึ่งพอดีเลย ถือว่าไม่ช้าไม่เร็ว ตัวนี้ใช้ได้เลยโอเคเลยนะ ไม่ดื้อด้วย นิ่ง เนียน โอเค เดี๋ยวขอพักทานข้าวก่อน ก็เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวา เข้าไปในมอ 2 กิโลนะครับ เนี่ย เข้ามอปุ๊บก็เริ่มชมพูชมพูแล้ว เนี่ยถ่ายรูปท่ามกลางสายหมอกนะครับ ชมพูพันทิพย์แต่ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะ ดูดิหมอกแบบสุดยอดครับท่านผู้ชม เย็นด้วยอะตอนเนี้ย น่าจะประมาณ 23 ได้ประมาณนี้นะ 23 24 ดูดิ ดูหมอกร่วงแบบดูดิ หมอกลอยต่ำมากครับ เนี่ยแต่ดอกเริ่มร่วงหมดแล้วนะ ถ้ายังไงก็รีบมาแล้วกัน คือวันนี้เรามาถ่ายวันเด็กนะครับ ซึ่งเริ่มแบบไอ้นี่ละ เริ่มดอกเริ่มร่วงละ เดี๋ยวมองไม่เห็นละ แป๊บนึงขอจอดถ่ายรูปก่อน มองไม่เห็นทางข้างหน้าเลยดูดิ ดีทำท่าไป โอ้โห นึกว่าแบบอยู่ภาคเหนือ 1 2 3 <laughs> ทัน
ทัน
ตอนนี้เราอยู่ที่เกษตรกำแพงแสนนะครับ อยู่ในมอเลย ก็จะเป็นซุ้ม ชมพูพันทิพย์นั่นเองนะครับ แต่ดอกเริ่มร่วงไปเยอะแล้วนะ แล้วก็ยังมีปะปลายนะครับเนี่ย เดี๋ยวลองขับไปดูเรื่อยๆก่อนเผื่อมีตรงไหนสวยๆ เนี่ย มันก็ชมพูทั้งนั้นเลยนะเนี่ย นี่ไง นี่ไง ต้นเนี้ยชมพูสุดแล้วเนี่ย <laughs>
นี่ครับ ตอนนี้ดอกเหลือไม่เยอะแล้ว เหลือน้อยมากแล้วล่ะ มันเริ่มร่วงหมดละ วันนี้โชคดีมีหมอกซะด้วย สวยงาม เหลือไม่กี่ต้นที่ดอกเยอะนะ นี่ครับ นี่ครับ ดอกร่วงเต็มไปหมดเลย เสียดายจัง เรามาช้าไป ต้นนู้นน่ะเยอะ ชมพูอลามมาก มีอากาศสดใส มีหมอกแต่เช้าเลย นี่นะครับ ข้อดีของการมาแต่เช้าคือต่อคิวไม่นาน <laughs> อีกอย่างหนึ่งมันเหลือไม่กี่ต้นแล้วที่แบบดอกออกอย่างนี้นะ เดี๋ยวเราถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง สำหรับใครที่จะมาที่นี่นะครับ แนะนำว่ารอปีหน้า
ใช่
เพราะว่าดอกร่วงหมดแล้ว เอาจริงๆเหลือแค่ไม่กี่ต้นที่แบบมันเต็มต้นนะ ก็เดี๋ยวไปลุ้นไอ้นี่เอาแทนแล้วกัน พญาเสือโคร่งภาคเหนือเอาแล้วกัน <laughs> คือแนะนำให้มาช่วงแบบปีใหม่ปุ๊บมาเลย น่าจะมี อีกอย่างปีนี้มันหนาวเร็วใช่ไหม ดอกไม้มันก็แบบออกเร็วกว่าฤดูเนาะ
อากาศหนาวหนาวเยอะมันก็จะ ออกไวกว่าเดิม
ใช่
เพราะว่าปีนี้อากาศหนาวไว พญาเสือโคร่งก็ออกไวเพราะปกติเมื่อปีที่แล้วที่เราไปกันนะประมาณเดือนกลางเดือนมกราแต่ปีเนี้ย แบบมีคนโพสต์พญาเสือโคร่งตั้งแต่ ช่วงเดือนปลายเดือนธันวาเนาะ
อืม
ซึ่งแบบว่ามันไวมากอะเราก็ไม่รู้ว่ามันจะออกไว เหมือนที่นี่รู้สึกมันก็จะไวมากเหมือนกัน
โอเค พอเดี๋ยวเราไปดูทุ่งทานตะวัน KFC ต่อแล้วก็เลยกลับบ้านเลยนะครับ ทริปนี้เรามาล่าดอกไม้เท่านั้นเองนะครับ <laughs> ไปเดินทางกันต่อ
คนก็เริ่มเยอะขึ้นเหมือนกันแล้วเนี่ย แต่ดอกก็น้อยลง ก็เข้ามาทาง ฝั่งที่จะไปกาญจนบุรีได้เลยนะครับ เป็น ทางเข้านะครับ เข้ามอเกษตร อยู่ในมอเลยครับ เข้ามาก็เจอเลย หาง่ายครับ เนี่ยก็เหลือต้นอย่างเงี้ย ก็เริ่มร่วงมาแล้วดูดิ เนี่ย น่าจะหล่นมาไม่นานดอกยังแบบดูดีอยู่เลยอะ
ถึงแล้วนะครับ นี่เรามาถ่ายทุ่งทานตะวันเครื่องบินนะครับ ตรงนี้ ดอกยังไม่ค่อยบานเลยใช่ไหม ดอกตกไม่มีแดดนะครับ โอเค อ่ะลงก่อน เดี๋ยวจอดตรงนี้แล้วก็กลับแหละ ทริปนี้ใช้เวลาประมาณ 3-4 ชั่วโมงเท่านั้นเอง ไวมาก 1 2 3 สวยงาม เฮ้ยมีนก โอ้โห มีนกบินด้วย ข้างหลังแบบ สวยครับทริปนี้ โอเค มานี่แหละ คนที่มาเที่ยวก็เป็นปัจจัยที่ไม่สามารถควบคุมได้ แต่เราก็พยายามหลบให้ได้ที่ ก็จบไปแล้วครับกับทริปสั้นๆนะครับ ในเวลาไม่กี่ชั่วโมงนะครับ เพราะว่าวันนี้เรามีงานนะครับ <laughs> ต้องกลับไปทำงาน ค่าใช้จ่ายน่าจะไม่เยอะครับ ก็มีค่ากินเมื่อเช้านะครับ เท่าไหร่เองไม่ถึง 40 บาทครับ แล้วก็ค่าน้ำมันยังไม่ได้เติมเลย เดี๋ยวหาปั๊มเติมให้นะครับ คงไม่เยอะนะครับ ทริปนี้ไม่น่าเกิน100 บาท ค่าน้ำมันนะ ส่วนค่ากินก็แล้วแต่ปากท้องแต่ละคนนะครับ <laughs> ระยะทางจากกรุงเทพมาตรงนี้ไม่ถึง100 โลนะครับ มากันได้เลยง่ายๆใกล้ๆ แต่ว่า หลังจากคลิปนี้ลงดอกก็คงร่วงหมดแล้วนะครับ <laughs> เอาไว้ปีหน้านะครับ ถ้า ดอกบานแล้วก็รีบมาเลยนะครับ ถังแรกเติมไปก่อน 40 บาทนะครับ เดี๋ยวไปเติมก่อนเข้าบ้านนะครับ อีกถังหนึ่งเดี๋ยวดูกันว่าเราใช้น้ำมันเท่าไหร่ ถังนี้นะครับ 50 บาทนะครับ เกือบ 200 ครับ 170 ประมาณ 170 180 กิโลนะครับ ในการเดินทาง ค่าน้ำมันทั้งหมด 90 บาทพอดีนะครับ ก็ถือว่าประหยัดดีกับระยะทาง100เกือบ 200 โลนะครับ โอเค เดี๋ยวเราต้องลากันก่อนตรงนี้นะครับ ไป และติดตามชมคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ